ครับดาราเอกเจอกับ Nauris Bartoska ดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเอาละครับบาทอสกามาก่อนดาราเอกเตะเจาะยาง โอ้โหแล้วครับ มา ดูใครจะอยู่ใครจะไปโอ้ยกระโดดเตะสลับขาครับล่วงตรงไปคางล่วงไปแล้วครับผม ฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้น ฟื้นไม่ฟื้นครับ โนริสล่วงลงไปเลยเรียบร้อยครับผมลุกไม่ขึ้นครับโอ้โห ท่านี้ดาราเอกดูครับโอ้โห แบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับผมนี่ สลับขาแล้วก็เตะไปคาง ล่วงไปอย่าง ทันทีทันใดเลยนะครับผมโอ้โห นี่ครับผมเรียบร้อย เสือดำเจอกับ fabio reis นะครับมาดูกันเป็นยังไงนะครับเอาละครับเรยิสนี่ ฟาบิโอนะครับ โอ้ย โดนครับโอ้โห เรียบร้อยครับ มาดูกันว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นยังไงนี่ครับ back kick มาก่อนนะครับแต่เจอ ดัก ศอกนะครับผม มาดูกันชัดๆศอกครับผมโอ้โห เข้าไปตรง นั่นนะครับตรงครึ่งปากครึ่งจมูกร่วงลงไปเลยครับผมโอ้โห เรียบร้อย